สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องสิ่งไม่มีชีวิตนะคะสิ่งไม่มีชีวิตก็จะมีลักษณะสำคัญที่ตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตนะคะ มาดูเลยค่ะว่าลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 สิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการเจริญเติบโตนะคะ ข้อที่ 2 สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สืบพันธุ์ไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 4 นะคะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ขับถ่ายไม่ได้นะคะ ข้อที่ 5 สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่มีลมหายใจก็คือไม่ต้องการแก๊สออกซิเจนในการหายใจนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีความรู้สึก ต่อไปค่ะข้อที่ 7 สิ่งไม่มีชีวิตไม่ตอบสนองต่อความรู้สึกก็คือ เรา กระทำอะไรต่อสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เขาก็จะไม่มีความรู้สึกอย่างเช่น คุณครูเอาไม้ตีโต๊ะนะคะ โต๊ะก็จะไม่แสดงความรู้สึกไม่รู้สึกเจ็บหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ นี่คือลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ต่อไปค่ะสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เราสามารถจำแนกออกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 สิ่งที่เกิดจากการสร้างของมนุษย์ก็คือมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานะคะ มนุษย์ก็คือคนนั่นเองค่ะ ต่อไปประเภทที่2ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มนุษย์ไม่ใช่คนสร้างนะคะ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เรามาดูสิ่งที่เกิดจากการสร้างของมนุษย์ก่อนเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะก็คืออาคารบ้านเรือนตึกแถว พวกนี้คือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะก็คือรถยนต์นะคะ รถยนต์เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะก็คือ หุ่นยนต์ค่ะ หุ่นยนต์นะคะเกิดขึ้นจาก ความคิดหรือความฉลาดของมนุษย์ที่ประดิษฐ์สร้างขึ้นมานะคะ ต่อไปค่ะ กระทะไฟฟ้านะคะ กระทะไฟฟ้านะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ต่อไปค่ะก็คือเครื่องบินนะคะ เครื่องบินเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายก็คือพัดลมนะคะ เราก็จะเห็นในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ ยังมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์ประดิษฐ์คิดค้นหรือสร้างขึ้นมานะคะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะก็คือรถไฟนะคะ รถไฟเนี่ยเป็นสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วก็เรายังเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันอีกด้วยนะคะ นักเรียนมาดูรูปภาพนี้ค่ะ นักเรียนเห็นรูปภาพของคุณครูนะคะ รูปภาพของคุณครูที่ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือเป็นรูปบ้านนะคะ เป็นห้องนะคะ เป็นห้อง นักเรียนมาดูค่ะว่าสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่งก็คือโต๊ะนะคะ โต๊ะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ต่อไปก็คือกรอบรูปนะคะ ต่อไปค่ะก็คือโซฟาค่ะ ต่อไปค่ะหนังสือนะคะ และต่อไปค่ะก็คือผ้าม่านนะคะ ต่อไปค่ะก็คือกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็ธงนะคะ ต่อไปก็คือโต๊ะนะคะ โต๊ะหรือชั้นวางของนะคะ สุดท้ายก็คือหน้าต่างค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนมาดูประเภทที่สองสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ รูปภาพที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือเป็นรูปทะเลนะคะ นักเรียนมาดูค่ะว่ามีสิ่งไม่มีชีวิตอะไรบ้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะหนึ่งก็คือทรายนะคะ ทรายที่เกิดขึ้นเองมนุษย์ไม่ใช่คนสร้างนะคะ ต่อไปก็คือดิน ต่อไปค่ะหิน ต่อไปค่ะน้ำนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นักเรียนคุณครูมีรูปภาพมาให้นักเรียนดูอีกแล้วนะคะ นักเรียนดูรูปภาพค่ะว่ามีสิ่งไม่มีชีวิตอะไรบ้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไปดูพร้อมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งก็คืออะไรคะ หินค่ะ ต่อไปค่ะสีขาวๆที่อยู่บนท้องฟ้า นั่นก็คือเมฆนะคะหรืออากาศนะคะ ต่อไปก็คือน้ำนะคะ ต่อไปก็คือดินนะคะ ต่อไปก็คือภูเขา นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นักเรียนเห็นอะไรอยู่บนท้องฟ้าไหมคะ นี่ก็คืออะไรคะ นกนะคะ นกเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ เป็นสิ่ง มีชีวิตค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรที่เหมือนหรือแตกต่างกันบ้างคะ วันนี้นะคะคุณครูจะยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตก็คือแมว และสิ่งไม่มีชีวิตก็คือโต๊ะ มาเปรียบเทียบกันว่าเขามีอะไรที่เหมือนหรือแตกต่างกันบ้างนะคะ นักเรียนไปดูความเหมือนของสองอย่างนี้เลยนะคะ ว่าเขามีอะไรที่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่เขามีเหมือนกันก็คือแมวมีสี่ขาใช่ไหมคะ และโต๊ะก็มีสี่ขาเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่แมวกับโต๊ะมีเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูความแตกต่างนะคะ ความแตกต่างของแมวกับโต๊ะนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือ แมวเปลี่ยนรูปร่างใหญ่ขึ้นได้นะคะ เพราะแมวเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ มีการเจริญเติบโต เขาก็จะเปลี่ยนรูปร่างนะมีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนโต๊ะนะคะ โต๊ะไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ ต่อไปค่ะ ที่คุณครูพูดไปแล้วนะคะ โต๊ะไม่มีการเปลี่ยนแปลง มีรูปร่างเท่าเดิมนะคะ คุณครูจะวางโต๊ะไว้นานสักกี่วัน โต๊ะก็จะมีขนาดหรือรูปร่างเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ ความแตกต่างข้อต่อไปก็ค่ะ ก็คือแมวนะคะ แมวเคลื่อนที่ได้นะคะ ส่วนโต๊ะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ความแตกต่างข้อต่อไปก็คือ แมวกินอาหารได้นะคะ ส่วนโต๊ะกินอาหารไม่ได้นะคะ ต่อไปความแตกต่างข้อต่อไปก็คือ แมวหายใจได้นะคะ ส่วนโต๊ะหายใจได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะโต๊ะเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ไม่ต้องการหายใจนะคะ ต่อไปความแตกต่างข้อต่อไป แมวสามารถสืบพันธุ์ มีลูกมีหลานได้ ส่วนโต๊ะมีลูกมีหลานไม่ได้ สืบพันธุ์ไม่ได้นะคะ ต่อไปความแตกต่างข้อต่อไปก็คือ แมวนะคะ แมวขับถ่ายได้นะคะ แมวเมื่อเขากินอาหารแล้วเขาจะต้องกำจัดของเสียที่อยู่ในร่างกายออกไปนะคะ ส่วนโต๊ะนะไม่ได้กินอาหารก็จะไม่มีการขับถ่ายนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูตารางที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดู เป็นตารางเปรียบเทียบความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตมาดูค่ะข้อแรก สิ่งมีชีวิตสามารถหายใจได้ คุณครูเคยบอกแล้วว่า สิ่งมีชีวิตหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และก็จะนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายนะคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่หายใจนะคะ ต่อไปสิ่งมีชีวิตข้อที่2ค่ะ กินอาหารและกินน้ำได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตก็จะตรงข้ามก็คือไม่กินอาหารและไม่กินน้ำนะคะ ต่อไปข้อที่3สิ่งมีชีวิตขับถ่ายได้ สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถขับถ่ายได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ สิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโตได้นะคะ สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 สิ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนไหวด้วยตนเองได้ อย่างเช่น คนสัตว์สามารถเดิน เคลื่อนที่วิ่งกระโดดไปไหนมาไหนได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนไหวด้วยตนเองได้ นอกจากว่าคนนะคะจะไปเคลื่อนย้ายเขานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ สิ่งมีชีวิตสามารถสืบพันธุ์มีลูกมีหลานเพิ่มจำนวนได้ แต่สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถสืบพันธุ์นะคะ มีลูกมีหลานได้นะคะ ไม่สามารถมีลูกมีหลานได้ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ สิ่งมีชีวิตสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้า นะคะ ก็อย่างเช่นที่ครูยกตัวอย่างไปก็คือดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันนะคะ เป็นดอกที่ต้องการแสงแดดนะคะ จะหันดอกเข้าหาดวงอาทิตย์ เพราะเขาต้องการแสงแดดในการสร้างอาหารนะคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ เหมือนที่ครูว่านะคะ เราเอาไม้ตีโต๊ะ ยังไงโต๊ะก็ไม่แสดงความรู้สึก ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนช่วยกันทำช่วยกันคิดนะคะ คุณครูบอกว่าให้นักเรียนทำเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายถูกนะคะ ตรงกับภาพนะคะ ภาพใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ นักเรียนมาดูรูปภาพแรกเป็นรูปอะไรคะ ที่เราอยู่บนท้องฟ้า เป็นอะไรคะ บอลลูน ถูกต้องค่ะ นี่คือบอลลูน บอลลูนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นไหมคะ ไปดูเลยค่ะ เป็นนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือ สมุดหนังสือ สมุดหนังสือเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นไหมคะ ไปดูเฉลยค่ะ เป็นนะคะ ต่อไปภาพที่ 3 คืออะไรคะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ที่มีสีแดงและสีน้ำเงินสองฝั่งนี้มันคือ แม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตมนุษย์สร้างขึ้นไหมคะ ไปดูเฉลยค่ะ มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 เป็นภาพอะไรคะ ดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นไหมคะ เป็นไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ มาดูภาพสุดท้ายค่ะนักเรียน ภาพสุดท้ายเป็นรูปก้อนเมฆนะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราก็จะไม่ใส่เครื่องหมายถูกเหมือนกันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียน นะคะวาดสิ่งมีชีวิต 3 อย่างนะคะ และก็สิ่งไม่มีชีวิต 3 อย่าง พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วส่งงานคุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องสิ่งไม่มีชีวิตเอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ